สวัสดีครับ ใครไม่ใหญ่โค้ชใหญ่นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาเรื่องว่า เวลาวิ่งแล้วปุ๊บแขนช้า นะครับ ดึงกลับก็ช้านะครับ การตบขาก็ช้า ยกขึ้นก็ช้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ วันนี้เรามีแบบฝึกให้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการฝึกระบบประสาทครับนะครับ เดี๋ยว ลองดูครับว่ามีท่าไหนบ้างนะครับ โอเคครับ ครับผมเอาครับท่าแรกครับท่าแรก คนที่แกว่งแขนช้านะครับ ออกตัวแล้วแขนไม่ไปเลย ตัวอยู่กับที่เลยตัวไม่ไปข้างหน้าเลยท่านี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ก็คือนะครับ คนที่จะถูกฝึกยืนเฉยๆแล้วทำท่าวิ่ง แขนล็อกฉาก แล้วก็คนหลังแตะแตะแล้วก็แกว่งแขน3ครั้งเอาลองดูนะครับเดี๋ยวยูโรแตะให้พี่ใหญ่ลองดู โอเคเอาต่อ โอเคอ้าวลองฝึกดูครับลองฝึกดูลองฝึกดูครับ คู่เลยอ่ะ แตะแล้วไปเลยโอเคเอาพี่ปายเอา สามจังหวะโอเคดี ประสานให้เร็วประสานให้เร็วแตะแล้วก็รีบไปแตะตรงไหนก็ได้แตะหลังแตะแขนแตะอะไรก็ได้นะครับ5 ครั้ง โอเคใช้ได้ โอเคดีฝั่งนู้นทำด้วยฝั่งนู้น แจ๋ว3 ครั้งนะโอเค ดีมากดีมากให้เร็วให้เร็วแต่รีบไป โอเคครับผม ครับผมต่อไปท่าที่2นะ เมื่อกี้เรา ระบบประสาทจากการสัมผัสแล้วก็ไปใช่ไหมต่อไปประสาทจากการได้ยินคือการฟังนั่นเองเหมือนเดิมยืนท่าเดิมเหมือนวิ่งเท้าชี้ไปข้างหน้าแขนล็อกให้ฉากเดี๋ยวยูโรตบมือพี่เขาแกว่ง3 ครั้งอ้าวดู เห็นไหม มันคนที่มันจะมาไม่ได้ก็เพราะว่าพอตบมือไปแล้วปุ๊บมันแกว่ง ออกตัวก็ช้าพอจะวิ่งผลัดก็ออกตัวช้าเพราะฉะนั้นอันนี้แก้ได้อ้าวไปลองทำดูครับลองทำดู ไปลองทำดูอ้าวตบดังๆตบแล้วไปเลย ให้รู้เพื่อนตบยังไงโอเค ตบแล้วไปเลยกระทั่งแรงๆดี ดี แจ๋วโอเคใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้5 ครั้ง ดี ต่อไปครับท่าที่3บางคนมีปัญหาเรื่องการ ยกสะโพกช้ามากไปยกช้าไปยกขึ้นช้ามาก ท่านี้ช่วยในการฝึกประสาทยกสะโพกนะครับดูดี จัดร่างกายตัวให้ตรง ตรงย้ายทับ ย้ายหลังห้อง ตัวให้ตรงนะครับตามองข้างหน้าอย่าก้มที่ก้มมองพื้น แล้วก็มือจับในที่รั้วไว้หรือกำแพงก็ได้นะครับ ตัวจับนี่ไว้ข้างๆนี้ด้วย โอเคดูนะตัวให้ตรงแล้วก็เท้าดูดีนะครับขึ้นให้เร็ว5 ครั้งดูดีนะ ขึ้นแล้วตัวห้ามยุบตัวห้ามยุบห้ามโยกห้ามส่ายดูนะครับให้เร็วปึ๊บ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 นะครับแล้วเปลี่ยนข้างปึ๊บ โอเคเอ้าลองดูครับจับลงได้เลยไป เชิญครับเชิญ โอเคเอาลองดูลองดูลองดู เดี๋ยวจับไว้จับไว้โอเคแรงๆขึ้นเร็ว
ขนาดนั้น
โอเคใช้ได้ ขึ้นให้ไวขึ้นไวลงไว
ที่เดิมดิ
โอเค สูงแล้วก็เท้าด้วยล็อกตลอดเวลาล็อกตลอดเวลาล็อกทั้งขึ้นและลงล็อกขึ้นและล็อกลงดีตัวนิ่งไว้ เดี๋ยวเอาลองดูเอาดีๆตัวนิ่งไว้หลังให้ตรงหลังให้ตรง หลังให้ตรงหลังให้ตรงอย่าเล่นอย่าเล่น เดี๋ยว โอเคได้ไหมได้ไหมโอเคเร็วๆดีมาก ใช้ได้ โอเคครับต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่สี่นะครับ เหมือนเดิมผมพูดเหมือนเดิมว่ามีหลายท่าแต่ผมยกผมที่มาให้ดีๆมาให้นะครับท่าต่อไปคนที่มีปัญหาเรื่องการเมื่อกี้ยกสะโพกเลยไหมตบสะโพกช้าโอ้โหกว่าจะตบลงมาขาลอยในอากาศนานท่านี้ฝึกระบบประสาทได้ดูนะครับดูท่าไหนเหมือนเดิมจัดเรียงร่างกายตัวให้ตรงตามองข้างหน้ามือจับไว้ช่วงหัวไหล่นะครับ สะโพกห้ามหักบอกไว้เลยห้ามหักนะครับตรงๆไว้ ข้อเท้าก็เยงนะครับดูดีนะ ถ้าเตรียมมือยกไว้นะครับยกไว้ นะพอขึ้นแล้วรีบตบนะครับไม่ใช่ขึ้นอะไรนั่นพอขึ้นแล้วปุ๊บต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 บนะครับแล้วเปลี่ยนข้างตบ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 อ้าวลองดูครับไปเชิญ ตบให้ได้ตัวยาตัวนิ่งๆตัวนิ่งๆตัวนิ่งๆตัวอย่าโยกดี ตบให้เร็วตบไปเลยตบเลยขึ้นตบ เดี๋ยวดีมากตบแรงๆ ภูเพชรยกเข่าสูงเข่าสูง ดี โอเคไอเดียลองทำไอเดียลองสิทำดิทำดิ ตบแรงๆตบอ้าวตบตบ
มึงไม่ได้ทำงานกับเขา
โอเคใช้ได้ไหมโอเค ครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสี่ท่า ฝึกระบบประสาทนะครับใครที่กระชากแขนไม่แรง นะครับใครที่ประสาทช้าในการออกตัว ใครที่ตบขาแล้วก็เบานะครับ ใครที่ขาแช่นะครับพี่ใหญ่สี่ท่าให้แล้วนะครับก็จะฝากไว้อย่างนี้ครับ การฝึกระบบประสาทคือหัวใจของนักวิ่งสวัสดีครับ เย้